โอ้โหอย่างอลังอลังอย่างนี้ต้องมีของดี ผมว่าต้องมีของดี สีฟ้าสีม่วงมาแล้ว สายฟ้าฟาด <laughs> โคตรแรงทุกคน ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมสามก๊กแฟนตาซีนะทุกคนในวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแนะนำเทคนิคลับนะครับ
主さんってあなたのために強くなったのに。
ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะ เพราะว่า ผู้เล่นใหม่เนี่ยที่เข้ามาเล่นนะครับ อาจจะไม่ได้ สนใจในส่วนตรงนี้ อาจจะถูกมองข้ามไปหรืออาจจะยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ
それからよ、だんだん分かってきたのは、
ที่จะ boost
あなたが他の人とは違うってこと。
ทำให้ตัวละครเรามันเก่งได้อีกนะครับทุกคนใครที่พร้อมจะรับฟังแล้วนะครับ ก็ฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนใครอยากสนับสนุนนะครับ ก็สามารถทำได้ 2 วิธีนะครับก็คือ 1 เลยกดไลค์กด Subscribe
もう、私のバカ。
แล้วก็สมัคร Membership นะครับ อันนี้ตามปกติเลย แล้วก็ส่วนที่2นะครับใครอยากจะเติมเงินเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถนะทุกคนสามารถไปเติมได้ที่ร้าน Pay to Win Top Up นะทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด เว็บให้ดูนะครับว่าเราสามารถเติม
私がみんなを守るわ。
เกมนี้หรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยมีเกมไหนบ้างนะครับ แล้วมันถูกกว่าที่เราเนี่ยไปเติมในเกมได้หรือเปล่านะครับอ่ะ มาครับทุกคน อันนี้นะครับก็จะมีเกมให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ใครอยากจะเติมเกมอะไรเนี่ย
あなたの前だと
ไปเลือกกันได้เลยนะครับ
なんだか笑顔になっちゃう。
โดยราคาของเกมแต่ละเกมเนี่ยก็อิงตาม rate เกมอะนะอย่างสมมุติว่าผมจะเติมสามก๊กแฟนตาซีนะครับ คือผมเล่นเกมนี้อยู่แล้วนะอ่ะผมก็กดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บนี่ครับเขาก็จะมีบอกเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะต้อง
か、
ทำอะไรยังไงบ้างนะครับในการเติมเกมนะครับ
あなたのために強くなったのに。
โดยการนี่นะครับเอา ID ตรงนี้นะครับ เพื่อมากรอกตรงนี้เข้าไป แล้วก็มีแพ็คนะครับให้เราเลือกนะครับ สมมุติว่าในกรณีนี้เนี่ยผมอยากจะเติม 65 Watcher Pack นะครับ ผมก็กดเข้าไป นะครับแล้วก็กรอก
それからよ、だんだん分かってきたのは、
ID ตรงนี้เข้าไปนะครับ ซึ่ง ID ตัวเกมเนี่ยนะครับ
あなたが他の人とは違うってこと。
ทุกคนเราสามารถไปหาได้จาก ตรงนี้ครับ นี่ ปุ๊บคัดลอกสำเร็จนะครับ แล้วเราก็กลับไปที่หน้าเว็บ กรอกเข้าไป มันก็จะขึ้นราคามาให้แบบนี้นะครับ ทุกคนก็จะมีจำนวนแพ็คที่เราต้องการจะซื้อนะครับราคาแพ็กเกจที่เราเลือกนะครับ
もう、私のバカ。
ยอดรวมทั้งหมดนะครับ จากนั้นเนี่ยกรอกตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมนะครับ เข้าไปแบบนี้นะครับ ทุกคน ONSZ นะครับ 4 ตัวนะครับ 4 ตัวอักษร หรือจะกดลิงก์ใน description ก็ได้นะครับทุกคนสามารถทำได้เหมือนกัน
私がみんなを守るわ。
เมื่อกดลิงก์เนี่ยมันก็จะกรอกให้ครบเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการเติมกับร้านเนี่ยเติมไวนะครับ ไม่โดนหลอกแน่นอนสำหรับร้านนี้นะครับ แล้วก็ได้ราคาที่ถูกลงเยอะมากๆเว้ยทุกคนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่ง
あなたの前だと
trick นะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับใครอยากจะเติมเกมอะไรเนี่ยนะครับ
だか笑顔になっちゃう。
ทางร้านเนี่ยเขามีให้เลือกมากมายเลยนะทุกคน โอเค จบไปนะสำหรับการเติมเงิน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมนะครับ และเทคนิคที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับ
主さんってどうか、
หลายๆคนที่อาจจะยังไม่รู้นะทุกคน
あなたのために強くなったのに。
มาก่อนอื่นเลย ตัวละครที่เรามีกันเนี่ยนะครับ อยู่ในตัวของจัดทัพนะครับ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยนะครับ ทุกคนเราก็จะมีตัวละครที่เรา สุ่มมาได้บ้างแหละ เล่นกิจกรรมมาได้บ้าง หรือว่าทำอย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่ที่ได้มานะครับ รวบรวมมาเนี่ยครับ เราก็มาทำการตีบวกชุดอุปกรณ์อะไรต่างๆ มากมายนะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะมองพลาดตรงนี้ไปครับ ซึ่งในแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเด่นพิเศษอีกนิดหนึ่งนะเว้ยทุกคนคือนี่ครับ สมมติว่าเริ่มจากไอตัวนี้แล้วกันนะ จูร่งนะครับ
天下創生、
ซึ่งจูร่งเนี่ยทำไมผมถึงเอามานะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่
常に我が心にある。
damage AOE เยอะมากๆเว้ยทุกคนเป็น skill หมู่นะครับ แล้วมันก็ต้องบอกก่อนว่า damage ของมันเนี่ยโคตรรุนแรงครับ ตีหมู่อ่ะเอาง่ายๆเถอะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน มันสามารถจับคู่ได้เว้ยไอ้เทคนิคนี้แหละ
すでに行ってしまった人々、
ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ
思いを馳せよ必要。
หรือว่าหลายๆคนก็ มองข้ามมันไปนะครับ นี่เลยครับทุกคนตรงนี้เห็นไหมนี่ครับ มันบอกเลยว่าถ้าเรามีตัวละครและเราเอามาจับคู่ได้เนี่ยนะครับ นะมันจะบอกว่าป้องกันโดยจูกัดเหลียงนะครับ
我戻れ。今こそ
จูล่งสายฟ้าเพิ่ม damage อีก
天下を定めてみせよ。
12% เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับ ตนเองได้รับค่าจิตวิญญาณมังกรนะครับ3แต้มต้านทานผลลดโทสะทั้งหมด ไม่ฟื้นฟูโทสะและลดความเร็วฟื้นฟูโทสะฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับ
大帝万金、誰が止められよう。
ทุกครั้งที่โจมตีโทสะลดโทสะตำแหน่งฝ่ายศัตรูอื่นๆอีก 50 แต้ม นี่อ่ะจูกัดเหลียง 1 ดาวจะเปิดใช้นะครับ เห็นไหมทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมทำจูกัดไปทั้งหมด3ดาวแล้ว นี่แหละครับ
心を惑わされることなかれ。
คือ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามมันไป
さ強くなれよう。
ไม่ใช่มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเว้ยทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะมีบอกอีกนะว่าเราสามารถจับคู่กับตัวไหนแล้วได้อะไรบ้างนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราไปจับคู่กับตัวนี้เนี่ย เราก็จะได้ในส่วนของนี่ครับ crit rate บวกขึ้นอีก 15% และเริ่มต่อเนี่ยที่เป็นเลขคู่นะครับ
天下創生、常に我が心に。
ตัวเองเนี่ยจะได้รับค่าจิตวิญญาณมังกรนะเพิ่มอีก 2 หน่วยโทสะอีก 500 แต้มบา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 นะครับ อันนี้เนี่ยก็ลองมาเลือกกันใช้กันดูนะ ทุกคนว่าใครเนี่ยมีตัวอะไรนะครับ ก็ลองมาจับคู่กันดูนะครับ แล้วก็นี่ครับติดตัวคู่หูนะครับอ่ะที่มันเหมาะสมนะครับเมื่อมีขุนพลนะครับ
すでに行ってしまった人思いを馳せよ必要はない。
จุดๆๆก็คือชื่อของตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็จูล่งสายฟ้าเนี่ยจะบวกเพิ่ม HP เนี่ยอีก 15% นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวอื่นเนี่ยก็บวกตามนี้เลยนะครับ ทุกคนก็คือลองไปจับคู่จับ combo กันดูนะครับ
我戻れ。
มันแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันครับอ่ะอย่างตัวนี้จูล่งใช่ไหมตัวต่อไปลิปโป้อ่ะดูลิปโป้สักหน่อยละกันนะครับลิปโป้เนี่ยนะครับคู่หูของเขาเนี่ยหงมังกรขับขานนะครับ
今こそ天下を定めてみせよ。生涯百戦百勝。俺は無敵だ。
ออกรบกับเตี่ยวเซียนนะครับ ก็จะได้รับนี่ครับพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ ติดตัวคู่หูอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะได้ในส่วนของตรงนี้อีกเช่นกันเว้ยทุกคนเห็นไหม มันเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับที่เราอาจจะมองข้ามมันไปหรืออาจจะไม่ได้
だが、それでも十分に誇らしい。胸を張るがいい。
สนใจมันหรือไม่รู้ว่ามันมีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยจัดได้ทุกตัวละครนะครับ มันมีหมด อย่างอันนี้อ่ะตัวนี้ครับต่างไป
お前の見た目悪くないと言えよう。
ต่างไป อะไรสักอย่างนะ ปึ๊บ นี่ครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ เมื่อขุนพลนะครับ หรือว่าตัวเราเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยมาออกรบอย่างน้อย 2 ตัวนะครับ ก็คือกับสนับสนุนน่ะ ก็คือพวกสีเขียวที่เป็นใบไม้ตรงนี้เห็นปะ
私に逆らうとはな。
แล้วก็จะสะท้อน damage โจมตีโทสะที่ได้รับลดลงนะครับ 50% แล้วก็มีติดตัวคู่หูเนี่ยก็จะได้พวกนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
お前の骨をバラバラにしてやろう。
เห็นปะพอผมมีครบเนี่ยมันก็แทบจะ โหดเลยอ่ะนะทีนี้ก็ไปแค่ยุทธภัณฑ์อะไรพวกนี้เนี่ยก็ไปอัพตามที่ทุกคนมีนะครับ เป็นไง อันนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เราก็ค่อยๆมาจัด combo เอา ซึ่งผมบอกก่อนว่าตัวละครที่ผมใช้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้จับคู่กันทั้งหมดนะครับ แต่แค่มันมี skill ที่คอย combo กับทีมได้อะไรอย่างเงี้ย
我が同志たちよ。
นะครับ
この天下
โอเค ทีนี้นะครับ เราจะได้ตัวละครยังไงบ้าง นี่เลยทุกคนเราแค่ไปตรงรับสมัครนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้เราสุ่มมากมายเลยนะครับ ทุกคนใครอยากจะสุ่มเนี่ย แล้วแต้มไม่พออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเติมได้นะครับ ตัวที่ผมอยากได้ตัวต่อไปคือตัวนี้เว้ย ตัวนี้เลยนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ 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 ไม่ใช่ ตัวนี้ นี่โลซกนะครับ ผมอยากได้มากเลย มันเอาเป็นตัวฮิลได้อะเพราะฉะนั้นผมก็กดไปเลยครับ อัญเชิญ มีสีทองมา ต้องมี SSR 1 ตัวนะครับ ถ้ามีสีทอง เหมือนผมจะเห็นนะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ย โอ้โหระเบิด นี่ไง <laughs> เป็นเศษ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ แล้วก็มีอันไหนที่เราสุ่มได้อีก อันนี้ผมสุ่มได้อีก15 ครั้ง ก็สุ่มไปก่อน10โอ้โห อย่างอลัง อลังอย่างนี้ต้องมีของดี ผมว่าต้องมีของดี สีฟ้า สีม่วงมาแล้ว สีม่วงก็ทำไม อุ้ย นี่แหละของจริง
はじめまして。
戦の
บังทอง
要は契約。
จกหยง
弱い。
และ
あの方はいつになったら私がみんなを守るわ。
ไต้เกี๋ยว จางซึ่ง
待ちきれないぜ。
อุ้ยเอี้ยน
行軍し布陣せよ。
ลิบง ไม่ใช่ มันอ่านว่าอะไรอะลิบองเหรอ
殺傷。私にできない
<laughs> ลิบอง ลิบองจะเป็นสายประเภทป้องกันนะครับ
有形。
โจมตีเจาะเกราะ ถือว่าเป็นตัวที่โอเคเลย นะ เอามาเข้าน่าจะได้อยู่ passive นี่ ตามนี้เลยครับ ก็จะมีนี่ เมื่อเริ่มตอนต่อสู้ตัวเองจะได้รับ พลัดพราก 3 วันเป็นเวลา 3 รอบ เอาเป็นว่าผมคิดว่ามันน่าจะดีคือมันเป็น
あなたの刃。
SNR แต่ว่า skill มันก็ค่อนข้างที่จะ support ทีมได้อยู่นะ เฮ้ย ผมได้ 2 ตัวใหม่มาว่ะ ยินดีด้วยท่านปลดล็อกฟังก์ชัน เอาละ ตัวนี้มันก็จะเลือกตัวละครได้ใช่ไหม ว่าอยากได้ตัวไหนนะครับ ก็ลองมากรอกๆกันแล้วกัน ใครอยากได้ตัวไหนนะครับ อย่างผมอยากได้ในส่วนของ เดี๋ยวค่อยมาเลือกได้ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาเลือกอีกทีหนึ่งตรงนี้ อ่ะ สุ่มอีก 5 ครั้ง อันนี้ได้ 2 ครั้ง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สุ่ม มันยังมีอีกอ่ะ ให้เราสุ่มได้อีกนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้มาสุ่มเพิ่มนะครับ พวกนี้ก็ทำให้ครบ อะไรทำได้ทำไปให้หมดนะครับ บวกเพิ่มเข้าไป จะได้เก่งๆ พวกค่ายพวกนี้นะครับ เราเข้าไปเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ครับ เอาที่มันแนะนำเราก็จะได้ในส่วนของ CP เพิ่มขึ้นไปอีกด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ทุกคนคิดว่า ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูแล้วกันนะครับ หรือเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเอาไปพัฒนาตัวละครให้เก่งขึ้นได้นะครับ พวกนี้เนี่ยจับคู่กันได้หมดเลยนะ จัดคอมโบดีๆเนี่ยไปได้ไกลแน่นอน ถ้าถามว่าเติมเยอะไหมสำหรับเกมนี้ผมยังไม่ได้เติมนะครับ แต่ก็เล่นค่อยๆเล่นไปค่อยๆแบบทำความเข้าใจในระบบของมัน แล้วก็เลือกตัวละครเอามาใช้ไปเรื่อยๆ ถ้าตรงไหนไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับ ใครอยากไปเร็วเนี่ยก็เติมได้เลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นวิธีนะครับในการเล่นแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะเล่นเพลินๆ อันไหนไม่ผ่านก็ค่อยๆทำไปหรือว่ารอเวลาหน่อย นะครับทุกคน โอเค แต่ถ้าเกิดใครอยากเติมนะ ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ Pay to Win Top Up นะคุณ ไปเติมได้นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้แหละมั้ง ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับ ใครมีอะไรเสริมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เผื่อผมตกหล่นตรงไหนไป ยังไงก็ รับฟังทุกคนนะครับ ขอเท่ๆหน่อยละกัน
創生常に
นี่รูปลักษณ์ โอ้ มีเปลี่ยนรูปลงรูปลักษณ์ด้วยไหม
常に我が心にあり。天下天
เทงทะเลงเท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 ง
思いを馳せる必要はない。すでに言ってしまった人
พลังแฝง ลืมไปว่ามันจะมีพลังแฝงด้วยนะครับ
思いを馳せる必要はない。
เมื่อเราเปิด เขาเรียกว่าอะไรนะ ดาวนะครับ หรือว่าเลเวลของมันการอัพเนี่ย มันก็จะสามารถเปิดพลังแฝงได้ด้วย ผมลืมไปตรงนี้ขอเสริมให้อีกนิดนึงก่อนไปนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับ ต้องฟังทางนี้เลยนะครับ ร้านนี้เลย Pay to Win Top Up นะครับ ราคาถูกปลอดภัย และเติมง่ายมากๆ เพียงแค่ใช้ UID ของเราเท่านั้นนะ ทางร้านเนี่ยก็มีเกมให้เราเลือกเติมมากมายเลยนะครับ เล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยก็ลองมาเลือกกันตรงนี้ได้เลยนะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผมเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์และก็กรอกโค้ด ONSZ ได้นะครับ ก็ใครที่กรอกให้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าแพ็คเนี่ยมีอะไรให้เราเลือกเติมบ้างนี่เนี่ยครับ แพ็คในเกมเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับ อย่างสมมติว่าผมจะเติม ROM Classic เนี่ยครับ ก็จะมีแพ็คให้เราเลือกสรรจุใจเลยนะ อย่างสมมติว่าผมจะเติม 3 ล้านนะครับ นี่ก็ 145 นะทุกคนนะครับ เราก็สามารถกรอกโค้ดนี้ได้เลยนะครับ ONSZ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวเลยนะครับ แล้วก็สามารถเติมได้เลยเพียงแค่ใช้ UID ของเราเท่านั้นครับ แล้วก็กดซื้อทันทีนะครับ ทุกคนปุ๊บมันก็จะขึ้นยอดมาให้ครบแบบนี้เลย แล้วก็กดสั่งซื้อไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะเติมเงินเนี่ยสามารถเติมได้เลยนะ สายฟ้าฟาด <laughs> โคตรแรงทุกคน โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไปละ